แต่ Siren Head แต่ Siren Head ไม่โกรธหรอก
ไม่โกรธเหรอ
มาอยู่กับ Siren Head ไหม
อยู่ได้ค่ะ แล้วแกนนี่อะให้แกนนี่ไปอยู่ด้วยไหม
คุณยายแกนี่อยู่ไม่ได้
เหรอ แล้วเครื่องบินป๊าป๊าเมื่อไหร่จะได้ขึ้นจะขึ้นได้สักทีเนี่ยยายแกนนี่มันดึงหางเครื่องบินอยู่เนี่ยทำไงดีอะ
ไม่รู้
เอาแล้ว Siren Head ไม่ช่วยเลยเหรอ
ไม่ช่วย Siren Head ปวดขา
เหรอ
Siren Head ดึงไม่ทัน
ดึงไม่ทันเหรอ
Siren Head ไม่ทันเลย
เหรอเอาแล้ว Siren Head มันถือระเบิดไว้ทำไมนะ
ไม่รู้อ่ะ
แล้วเครื่อง
ถ้าเป็นฟรี
เนี่ยตัว Siren Head ถือระเบิดแล้วมีเครื่องบินเล็กด้วยเนี่ย
เครื่องบินเล็กเครื่องบินเล็กจะถามแม่ว่า
อืม
คุณแม่ครับหนูเป็นผู้ชายแล้วหนูจะเล่นเครื่องบินแม่ ช่วยแม่หน่อยแม่อย่างงี้ แม่ขึ้นไม่ไหวแล้วลูก
เออทำไมอ่ะ
ง่าหนูช่วยใครครับ เมื่อกี้ เกิดเหตุการณ์ ลูกร้องไห้
เหรอเกิด
ลูกร้องไห้ใหญ่เลยสงสารแม่เขา
อ๋อ
แม่กำลังตายแล้วดูดิ
แม่กำลังตายแล้วนะคะ แล้วลูกก็ร้องไห้ใหญ่เลย
ใช่
เอาแล้วทำไงแล้วทีเนี้ยมีใครจะช่วยอ่ะ
แล้วก็แล้วลูกเดินไปสา
หืม
ทำโทษ Siren Head ให้
ต้องโทษ Siren Head ด้วยเหรอ ข้างใน อยู่ตรง นั่นแหละ
แล้วเครื่องบินน้อยเดี๋ยวเครื่องบินน้อยเดี๋ยวก็กอด
เอ้า
Siren Head เลย
เหรอ
เครื่องบินน้อยก็สดกอด Siren Head ใหญ่เลย
เหรอ
เขารัก Siren Head ไง
เครื่องบินน้อยรัก Siren Head เหรอ
ใช่
เอ้าแล้วเครื่องบินป๊าป๊าจะขึ้นได้สักทีไหมเนี่ยโดนคุณยายแกนนี่ดึงอยู่เนี่ยเห็นไหมคุณยายแกนดึงหางเครื่องบินอยู่เนี่ยมันขึ้นไม่ได้สักทีเนี่ย
ต้องรอก่อน
ไม่เอา ต้องรอก่อนเหรอ
ต้องรอ
ไม่เอารถถังมาช่วยเรานั่นน่ะรถถังอะ
รถถังช่วยไม่ได้
ทำไมอะ
เมื่อกี้ปืนหัก
ปืนหักเหรอ
ใช่
เครื่องบินก็มาเกาะ Siren Head อย่างนี้เลยเหรอ
เครื่องบินเล็กน้อยอ่ะมากอด Siren Head
อืมจะบินขึ้นได้ไหมล่ะทีเนี้ย
เดี๋ยวเครื่อง เดี๋ยว หนู เดี๋ยว Siren Head เดี๋ยว Siren Head บินให้ดู Siren Head มีพลังบินได้
เหรอโอ้บินแล้ ว
บินสูงเลยทีนี้
โอ้ Siren Head มีพลังเหรอเนี่ย ตายแล้ว เอา
กำลังตกบ่อน้ำอยู่
เอ้ยห้ามตกนะอันนี้คือน้ำกินอันนี้คือน้ำกินห้ามตกนะเอ้ย
กำลังไปโดนรถถังอยู่
อ๋อจะลงที่รถถัง
รถถังระวัง
เอ้ยมันจะหล่นใส่แล้วเจ้าระวังด้วยที่
Siren Head Siren Head Siren นี่